สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะพามารีวิว MG VS HEV รุ่น X ตัวท็อป สี Metal Ash Grey หลังคาดำ Black Top รถ SUV ขนาดกลางดีไซน์ล้ำ ที่ผสานพลังงานไฮบริดเข้ากับเทคโนโลยีสุดล้ำ ในราคาสุดคุ้ม คันนี้จะตอบโจทย์ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นไม่เหมือนใคร MG VS HEV คันนี้มากับสีเทา Metal Ash Grey ตัดหลังคาดำ Black Top ที่ให้ลุคหรูหราแต่แฝงความสปอร์ต กระจังหน้าตรงปิดเรียบแนวใหม่แบบดิจิทัลดีไซน์ ช่วยลดแรงต้านลม พร้อมโลโก้ MG แบบใหม่ดูล้ำสมัย ชุดไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์เพรียวบาง เสริมความหรู plus plus ปลอดภัยเวลาขับกลางวัน และยังมีไฟท้าย LED แบบ Horizontal Light Bar คาดยาวแนวขวาง ให้ลุคคล้ายรถไฟฟ้าพรีเมียม ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว สี two-tone ดีไซน์เฉพาะรุ่น X พร้อมคิ้วล้อสีดำ สเกิร์ตรอบคัน และหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามิก ที่เปิดรับแสงธรรมชาติ เพิ่มความโปร่งสบายภายในห้องโดยสาร เครื่องยนต์และระบบไฮบริด ขับดีประหยัดจริง MG VS HEV ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Parallel Hybrid ให้พละกำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดรวม สองร้อย นิวตันเมตร ระบบเกียร์ อี ซี วี ที ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวล ประหยัดน้ำมันสูงสุดเฉลี่ยถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร และยังรองรับโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal และ Sport ระบบไฮบริดของ MG ยังสามารถเก็บพลังงานจากการเบรก Regenerative Braking และใช้พลังงานไฟฟ้าขับเคลื่อนในความเร็วต่ำ ช่วยลดการใช้น้ำมันจริงในชีวิตประจำวัน ห้องโดยสารของรุ่น X มากับเบาะหนังสังเคราะห์ลายเฉพาะทรงสปอร์ต รองรับสรีระได้ดี พร้อมปรับไฟฟ้าด้านคนขับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape พร้อม Paddle Shift ช่วยเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ หน้าจอแสดงผลหลังพวงมาลัยแบบดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าจอกลางระบบ Infotainment ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แบบ Touch Screen รองรับ Apple CarPlay Android Auto ลำโพงคุณภาพ หก ตำแหน่ง ระบบปรับอากาศแบบดิจิทัล แยกซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง และมีระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ช่วยปกป้องคนในรถจากมลภาวะ ช่อง ยู เอส บี เอ และ ยู เอส บี ซี ทั้งด้านหน้าและหลัง ช่วยให้ใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ได้พร้อมกันแบบไม่ขาดตอนค่ะ MG VS HEV รุ่น X ให้ระบบความปลอดภัยแบบ Advanced ที่เรียกว่า MG Pilot ครบเครื่องมากค่ะ ได้แก่ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control เอ ซี ซี ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ เอฟ ซี ดับเบิลยู plus เอ อี บี ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอ ระบบเตือนออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา บี เอส ดี ระบบแสดงภาพ สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน พร้อมเส้นนำทางแบบเรียลไทม์ ถุงลมนิรภัย หก จุด ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ครบครัน จุดเด่นที่สุดของ MG VS HEV คันนี้คือ ขุมพลัง เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ระบบไฮบริดแบบ series parallel ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและที่สำคัญ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ค่ะ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร คือขับไปทำงานไปเที่ยว หรือวิ่งในเมืองแบบรถติดๆ ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ถ้าเทียบกับรถเครื่องยนต์เบนซินทั่วไป ค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันต่อเดือนสามารถประหยัดได้หลักพันบาทเลยนะคะ เหมาะมากสำหรับใครที่ใช้งานทุกวัน หรือมีระยะทางวิ่งต่อวันค่อนข้างเยอะ รุ่นนี้ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดง ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าใครอยากได้ความคุ้มแบบสุดๆ ตอนนี้มีราคามือสอง ประหยัดไปเกือบ สี่แสน บาท ราคาเหลือ ห้าแสน ต้นๆ แต่ยังได้สเปคและเทคโนโลยีแบบจัดเต็มเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าคุณกำลังมองหา SUV ขนาดกลาง ดีไซน์ทันสมัย ขับสนุก ประหยัดน้ำมัน และจัดเต็มระบบความปลอดภัย MG VS HEV รุ่น X สีเทาหลังคาดำ คันนี้คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ รถมีใบรับรองผ่านการตรวจสภาพโครงสร้างตัวถัง รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมา สนใจเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย ห้า ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมทักหาเราได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 เก้า หนิงค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ